เรามาต่อปลั๊กตัวผู้กันก่อนนะครับปลั๊กแบบนี้มันดียังไงก็คือขามันยาวนะครับ เสียบยังไงก็ไม่พลาดนะครับ ไม่ผิดเป้าหมายแน่นอนนะครับ ส่วนสายไฟก็ขอให้มีชนวน2ชั้นนะครับปอกออกมาประมาณนี้เนาะนะครับเอาไว้เสียบโทรศัพท์กับพัดลมเล็กๆเท่านั้นนะครับพัดลมได้ครับพัดลมบ้านก็ได้ แต่ว่าสายไฟตัวนี้มันไม่ใหญ่เนาะนะครับ ตอนนี้ขันน็อตออกมาเนาะนะครับ แล้วก็ปอกชนวนด้านในเนาะนะครับ สลับสายก็ได้ครับไม่เป็นไรครับจะไว้ฝั่งไหนก็ได้เนาะนะครับ เพราะว่าบางทีเราเสียบมันไม่แน่นอนอยู่แล้วเนาะนะครับ หมุนทำเป็นเกลียวนะครับ หมุนไปทางขวาทำเป็นคล้ายๆรูปตัวโอนะครับ ระวังสายไฟมันจะชนกันนะครับ เวลาประกอบเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าไม่สนิทเนี่ยให้บีบตัวที่ประกบเข้าไปเนาะนะครับ รูปร่างก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับต่อปลั๊กตัวผู้นะครับ คลิปนี้นะครับ หากผิดถูกยังไงนะครับ ต้องขอโทษไว้นะครับ รบกวนแชร์นะครับ ติดตามดอนเสนาคำไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ กันต่อไปคลิปหน้านะครับ จะไปต่อตัวปลั๊กตัวเมียนะครับ ที่เป็น3รูนะครับ หรือปลั๊กที่มีกาวแต่ไม่ได้ใช้กาว